สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ มาจอบเบิ่งลูกค่ะ ลูกชายสองคนเตะฟุตบอลจ้ะ ไสละลูกข่อย มาซ้อมบอลนะคะ หลังเลิกเรียนนี่น้องเจ้าคุณ อืม เตะเป็นอยู่เนาะสนอ ลูกคนโต น้องมาริโออยู่ไหน มาริโอใส่เสื้อสีชมพู นี่นะคะ นี่ อันนี้มาริโอ เจ้าคุณเตะนะเมื่อกี้นี้นะ เอาเจ้าคุณ เจ้าคุณ เจ้าคุณบอกว่าเขาอยู่ เอ่อ กองหน้านะคะ กองหน้าทำประตูนะคะ โตขึ้นหน่อยเท่ นักฟุตบอล นี่นะคะ ตอนนี้ เอ่อ ตัวดำหมดแล้วนะ เจ้าคุณกับ มาริโอ ซ้อมบอลทุกวัน ทุกวันนะ แดดคือแห้งแท้มือนี่ นี่นะ น้องเจ้าคุณตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย ตัวน้อยกว่าหมู่อยู่ คือแลนหันเถอะล่ะ ลูกข่อย มาจอบลูกเด้อจ้ะ อันนี้คือการมาจอบลูก <laughs> ย่านไปทางอื่น <laughs> ลูกชายสองคนอยู่ในทีมฟุตบอลทีมนี้นะคะ อันนี้อยู่ข้างรั้วนะ อยู่ข้างรั้วนะพี่น้องนะ ก็มาจอบข้างหัวอยู่เนี่ย นี่ อยู่ข้างถนน รถก็จอดอยู่นี่ <laughs> ข้อยก็ มาแอบอยู่ข้าง ข้างๆนะคะ มาดู เราก็ไม่เคยเห็นลูกเราเตะบอลเนาะ นี่น้องเจ้าคุณตัวเล็กกว่าเพื่อนนะ เจ้าคุณ ก็จะมีคุณครูเนาะใส่เสื้อขาวนี่นะคะ ครูจวบเนาะ ใส่เสื้อขาวนี่คือคุณครูนะคะ เป็นโค้ชนะ ก็เข้าไปแล้วลูก <laughs> เด็กแต่เล็กล่ะ ก็เข้าลูกบอลจักเทื่อ พี่มาริโอ ใส่เสื้อสีชมพู โอ้ คุณ เจ้าคุณ เจ้าคุณ อ๋อ <laughs> ไหน ฮะแม่แอบดู แม่มาแอบดูเจ้าคุณ สู้สู้ ป้าดหนาหนาลูกคอย <laughs> ใส่สตาร์ทไหมน่ะ อืม นี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองคนนะคะ สิบสองคนนะ ก็แบ่งเตะคนละ เอ่อหก ไปแล้ว ลูกคอยตัวน้อยก็มูเอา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  เอาพี่น้อง เอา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  เขาคักคักเขาคักคัก โอ้ย ออกแล้ว แต่เมื่อยเนาะตากแดดแล่นนะพี่น้องเอ้ย ก็ ดีใจนะที่ลูกอยากเล่นกีฬานะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ นี่เดินคู่กันเลยนะ พี่กับน้องมึงเนี่ย ก็สนับสนุนนะคะ พ่อคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนให้ให้เล่นนะ ซื้อสตาร์ทให้คนละคู่นะคะ ตอนแรกได้ยินแต่ว่า เออจะเตะบอลเตะบอลเนาะแต่ไม่เคยเคยมาแอบดูว่าเตะจริงเปล่าเนาะ วันนี้ก็เลยมาดูว่า น้อง คุณกับโยกโหก เอาเอ่อไปเล่นที่อื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยมาแอบดู พี่โอ ไม่เข้าถึง <laughs> ตัวเพื่อนไม่เข้าไปอ่ะ นี่ต้องใช้ภาพขยายนะ ก็คือที่เรียกมาก็อยากให้รู้ว่าเออเรามามาเรามาแอบดูอยู่นะ ห้ามไปทะเลทลายที่อื่นนะ <laughs> นะคะ ให้ให้ให้ลูกรู้ตัวว่าเออเรา มองเขาอยู่ เอ้า เข้ามาถึงบ่อนจังเทื่อลูกข่อย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ